สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการแวะชิมริมทางกับผมเฉลิมศักดิ์คุณประคองอีกแล้วนะครับสัปดาห์นี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ร้านอาหารเหนือแม่ละเอียดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตามผมมาข้างในว่ามีเมนูอะไรอร่อยอร่อยนะครับเดี๋ยวตามมาเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ร้านลาบเหนือแม่ละเอียดนะครับเดี๋ยวมารู้จักกับ ผู้ดำเนินรายการแล้วก็เจ้าของร้านครับกับคุณอัชราพรอารยะรังสฤษดิ์ครับสวัสดีครับแล้วก็
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ละเอียดครับเจ้าของสูตรครับวันนี้ครับแม่สวัสดีครับอันนี้หลานสาวตัวเล็กครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะก่อนลูก
แอนนา นะครับท่านผู้ชมครับมาร้านอาหารเหนือในจังหวัดอ่างทองนี่นะครับท่านผู้ชมมีน้อยมากนะครับเดี๋ยวเรามารู้ความเป็นมาว่าทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารเหนือครับ
คือจริงๆตั้งแต่เริ่มแรกคือหนิงอะเป็นคนแพร่แล้วก็มาเป็นสะใภ้อ่างทองค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็พอมีน้องคุณแม่ก็มาช่วยเลี้ยงน้อง
อืม
หลังจากน้องไปโรงเรียนละเราก็เลยคือจริงๆครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
ก็เลยมีแนวคิดว่าอาหารเหนือที่อ่างทองอะยังไม่มีเลย
อืม
ค่ะเริ่มแรกเนี่ยแม่ทำอาหารขายตามตลาดนัด
อืม
พอช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มมีลูกค้าประจำเยอะขึ้น
อ่า
เราก็เลยมองว่าเรามีที่อยู่ก็เลยสร้างร้านขึ้นมาค่ะในบริเวณบ้านค่ะ
เริ่มแรกที่ขายนี่เราเป็นยังไงบ้างตอนนี้เปิดมากี่เดือนแล้วครับ
ประมาณ3 เดือนค่ะ
3 เดือนเริ่มแรกเป็นยังไงบ้างลูกค้าตอบรับดีไหม
เริ่มแรกก็คือตอนแรกเนี่ยจะยังไม่มีคนรู้จักเพราะว่ายังไม่เคยมีคนทำเลยอาหารเหนือ
อืม อ่า อืมใช่
หลังจากนั้นพอลูกค้าปากต่อปากลูกค้าตลาดนัดก็จะเยอะขึ้นค่ะพอมาเปิดร้านลูกค้าก็ตามมาทานที่ร้านค่ะ
อืม ตามมาใช่ไหม ครับเดี๋ยวถามคุณแม่ด้วยคุณแม่เอาสูตรมาจากไหนครับ
สูตรก็เอามาจากบ้านนะเนาะจากแพร่ก็ทำกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็
ฮะ อ๋อเป็นเหมือนมันพูดง่ายๆแม่เหมือน
จากมันก็เลย
โบราณโบราณโบราณแต่สมัยพ่อสมัยแม่มาเนาะ
จะ ก็เลยฝังใจว่า
ตกทอดกันมา
อืม เราทำกับข้าวกินอยู่บ้านอยู่แล้วเป็นแม่บ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับเหมือนของแม่ทำส่วนมากที่จังหวัดแพร่นะครับแม่เราทำอะไรกินบ่อยสุด
กับข้าวก็ จ้าจะทำกับข้าวอยู่แล้ว ทำบ่อยสุดก็คือ ลาบค่ะลาบ
ลาบอันนี้เขาเรียกลาบอะไรแม่
ลาบเหนือค่ะ
ลาบเหนือนะครับท่านผู้ชมครับ
ลาบหมู ลาบเหนือ
ลาบหมูผมไปเชียงใหม่หรือไปถ้าไปเหนือนะครับผมจะทานผมชอบเป็นคนชอบลูกเนาะแม่ลูกมันเหมือนลาบเลือดนะฮะมีไอ้มีกรอบมีอะไรอย่างเงี้ยครับของแม่ทำมานี่ทำมานานอย่างเฉพาะลาบเนี่ย
จ้าลาบเลือด โอ้ทำมาเท่าที่เราจำได้ว่าพ่อแม่ทำให้กินแล้วเนาะเราก็
อืม
เหมือนจำไว้ว่าเออจำสูตรไว้ว่าน้ำพริกใส่อะไร
จำไว้เป็นสูตร เลยลูกสาวเปิดร้านก็ให้แม่มาเป็นแม่ครัวเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้มาคุยกับ น้องเขาบ้างเมนูของในร้านเรานี่มีเมนูอะไรบ้างครับ
อืมเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
ก็ตามนี้เลย
นี่นะครับท่านผู้ชมเมนูเยอะมากครับ
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าสั่งทานเยอะๆเลยก็จะมีข้าวซอยลาบเหนือไส้อั่วขนมจีนน้ำเงี้ยวยำขนมจีนคือจริงๆมีเยอะกว่านี้แกงแคแกงอ่อม
ฮะ ฮะ อืม อืม
แล้วก็มีเมนูที่นอกเหนือจากเมนูนี้ที่แล้วแต่วัตถุดิบที่เราได้มาเพราะว่าเราจะคัดสรรวัตถุดิบมา
ฮะ เป็นวัตถุดิบตามฤดูกาลไหมใช่ไหมครับ
ใช่ด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่จะวัตถุดิบเนี่ยจะเอามาจากเหนือเลยเพราะอย่างขนุน
อืม
เราเลย
เนี่ย
ฮะ
ทางขนุนทางนี้กับทางเหนือก็จะไม่เหมือนกันนะพี่หนุ่มเพราะ
ไป ไปเลยไปเลยน้ำ
อืมใช่ใช่
ฉะนั้นเราก็จะคัดสรรวัตถุดิบก็จะมีบางวันเป็นเมนู
เพราะมันเหมือนจะมีไอ้เป็นแบบสูตรของเขานะแม่เนาะเครื่องเขาเรียกเครื่องแกงอะไร
ค่ะ เครื่องแกง
เราพริกก็ต้องตำเองคั่วเองใช่ไหมฮะของเหนือ
ตำเองทุกอย่าง น้ำพริกลาบน้ำพริกแกงน้ำพริกทำเองทุกอย่างไส้อั่วอะไรทำเองทุกอย่าง
อืม ครับเดี๋ยวทีละเมนูนะครับท่านผู้ชมครับเอา นี่ก่อนเลย ยำขนมจีนเนาะครับมันเราได้สูตรมายังไง
ยำขนมจีนปลาทู
อันนี้ ฮะ
อ่ะอันนี้สูตรตามที่เราคิดอยากจะทานแล้วเราก็มาปรับแต่งให้เข้าปากกับคนภาคกลางอะค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
ครับของเรามีสูตรยังไงไหมใส่อะไรบ้างเนี่ยพูดให้ท่านผู้ชมได้ชมทางรายการวิชิมทางได้ชมหน่อยเผื่อ
ได้
ดูแล้วปั๊บมาทานเลยที่ร้านเลย
ทางร้านคืออันนี้นี่บอกไว้ก่อนว่าสาวๆที่กำลังลดความอ้วนนี่ทานได้เลยพี่หนุ่มเพราะว่าปลาทูเนี่ยเราใช้ปลาทูย่างเราไม่ได้ใช้ปลาทูทอดค่ะแล้วก็น้ำของทางร้านจะมีสองแบบก็คือมีน้ำที่ผสมปลาร้ากับถ้าลูกค้าไม่ทานปลาร้าก็จะมีน้ำยำอีกแบบหนึ่งให้
อืม
แล้วก็จะมีสูตรของเราที่เป็นกระเทียมเจียวค่ะที่แม่เขาทำใส่ไปด้วยก็จะทำให้หอมมากขึ้นค่ะ
ครับ อืมอันนี้มีเครื่องเคียงก็มีแตงกวาเนาะแตงกวาแล้วบางทีมีผักเนี่ยตามฤดูกาลไหม
ใช่แตงกวา
ตามหน้าหรืออันนี้ต้องอย่างนี้อย่างเดียว
เออ อันนี้จะเป็นแตงกวาอย่างเดียวค่ะ
ต้องแตงกวาอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมครับแล้วอีกเมนูต่อไปครับ
ข้าวซอยไก่ค่ะ
ข้าวซอยไก่นะครับท่านผู้ชม
ข้าวซอยไก่
นี้
อันนี้น่องใหญ่ๆเลยค่ะ
นะครับ โอ้ถ้าเดี๋ยวดูไม่ชัดตรงนี้ครับมีภาพสอดขึ้นมาให้ดูครับท่านผู้ชมครับสูตรได้มาจากไงครับตรงนี้ข้าวซอยไก่เนี่ย
สูตรจากทางเหนือเลยค่ะดั้งเดิมเลยใช่วัตถุดิบก็สั่งมาจากทางเหนือ
ทางเหนือเลย เพราะเห็นเป็นเหมือนเข้มข้นเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ฮะมันเข้มข้นดีอันนี้ เหมือนเราทำนี่เราทำสดใหม่ทุกชามเลยปะ
อันนี้คือน้ำที่จะต้องท
อันนี้ต้องทำไว้
ทำเป็นสต็อกไว้
ำไว้เพื่อจะได้กลมกล่อมค่ะ
อื ม
เราก็คั่วไก่กับ น้ำพริกค่ะ
น้ำ ครับเคี่ยวนานไหมแม่
เคี่ยวประมาณ30 นาที
อื
เคี่ยวน้ำพริก
มต้องใช้ระยะเวลานะครับผู้ชม
เคี่ยวน้ำพริกกับน่องไก่ให้
ให้มันเข้ากัน
มันเข้ากัน
ให้มันเข้าเนื้อไก่เนาะถึงอร่อย
ค่ะเข้าเนื้อไก่ใช่
นะครับถึงอร่อยอย่างเงี้ยแล้วอีกเมนูหนึ่งครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรอนะครับนิดหนึ่งเดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมบอกข้างหลังทีหลังอันนี้ครับน่าทานมากจะหลับแล้วลูกสาว
อันนี้อะไรลูก
อันนี้อะไรคะ
อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรเอ่ยเร็วอันนี้
อะไรลูก อะไรเอ่ย ค่ะอันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะท่านผู้ชมนะครับในขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยเหมือนบางคนไม่รู้ว่าทำไมเครื่องเยอะจังมันมีอะไรบ้างช่วยบอกให้ท่านผู้ชมได้รู้หน่อย
ค่ะ โอ้เครื่องน้ำพริกนี่คือต้องหลายอย่างค่ะคือตำแล้วแล้วก็
ครับ ฮะ
ใส่ ขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยสูตรเมืองแพร่นะคะก็ใส่มีดอกงิ้วมะเขือเทศอันนี้ใส่เลือดด้วยค่ะพี่หนุ่ม
ฮะ ท่านผู้ชม
ค่ะลองชิม
มีเลือดมะเขือเทศมะเขือเทศที่ยังมีชิ้นทั้งหมดใส่ด้วย
เอาไม่ค่ะจะเป็นชิ้นค่ะ
ไม่ เป็นชิ้นแล้วก็หมูเนาะ
ค่ะใช่หมู หมูสับแล้วก็มีกระดูกหมูทานกับผัก
หมูสับ นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีเครื่องเคียงเครื่องเคียงนี้ก็มีกระหล่ำ
ผักสดค่ะ กะหล่ำ
นะผักกาดดองมะนาวถั่วงอก
ค่ะ
นะครับคือถ้าใครชอบรสเผ็ดนิดนึงอะไรก็มีพริกให้อีกนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะสามารถขอเพิ่มได้ใช่
ขอเพิ่มได้นะครับแล้วก็ที่เห็นในตรงนี้ครับ เป็นของเหนือแท้ๆท่านผู้ชมเห็น
เหนือแท้
อันนี้เป็นอะไรครับ
ๆอันนี้ไส้อั่วกับคอหมูย่างอันนี้จะเป็นชุดขันโตกค่ะจะเป็นเซตเลยสำหรับลูกค้าที่มาที่ร้าน
ครับ
คืออยากทานหลายอย่างแต่มา คนเดียวหรือสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากทานหลายอย่างในเซตนี้ก็จะมี
นี่เลย
นี่ อันนี้แกงฮังเลค่ะ
แกงฮังเลนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม ฮังเลคนเลย
ฮังเลค่ะฮังเลหมู
นะครับ ฮังเลหมูนะครับแล้วก็
ค่ะ ก็
น้ำพริกอ่อง
อันนี้น้ำพริกอ่องใช
ขึ้นชื่อก็ต้องทางเหนือต้องทานอันนี้นะครับท่านผู้ชมน้ำพริกอ่องนะครับเสร็จปั๊บ
่ ทานกับผั
แล้วก็มี
กลวกใช่
ผักลวก
อันนี้น้ำพริกหนุ่มค่ะ
นี่ครับไม่แก่ครับน้ำพริกไม่แก่ท่านผู้ชมนี่ครับ
พริกหนุ่มตาม
ตำสดๆทุกวัน
ตำสดทุกวัน
สดๆได้เลย
คือสั่งปุ๊บตำให้เลย
นี่ครับ
ไม่ได้ทำ
ค่ะไม่ค้าง
อยากทานแบบสดๆผมเข้าไปในครัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้พริกทำไว้สดเลยท่านผู้ชมสั่งปั๊บได้ทันที
ขาย
ค่ะ
ครับแล้วก็มีเครื่องเคียงทีนี้
ทานกับแคบหมู
แคบหมูนะครับแคบหมูแล้วก็ผักนี้ทานกับน้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่อง
ค่ะ ทานกับน้ำพริกอ่องหรือน้ำพริกหนุ่มก็ได้ค่ะ
มีแครอทนี่ครับ
ฟักทองกะหล่ำปลี
แครอทฟักทองอันนี้ เราทำไมต้องใช้อันเนี้ย
ทานกับคือมันจะช่วยตัดรสเผ็ดของน้ำพริกหนุ่มค่ะพริกหนุ่มนี่บางท่านที่ไม่เคยทานก็จะมองว่ามันค่อนข้างเผ็ดเพราะมันพริกล้วนนะคะ
ฮะ
ค่ะก็อันนี้หวานๆหน่อยเอามาตัดความเผ็ด
ผมว่า ใช่เพราะผมไปเหนือที่ไรมีแต่แครอทมีผักเขาเรียกผักอะไรอีกอันหนึ่งเผ็ดๆหน่อยอ่ะ ครับแล้วเขามีกระหล่ำลวกอย่างเงี้ยครับต้มลวกเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มารู้กันแล้วทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมารู้กันว่าราคาเป็นยังไงบ้างครับลาบนะครับเนี่ยราคาจานเท่าไหร่
โอ้โห
50 บาทค่ะพร้
อุ้ย 50 บาทเยอะมากท่าน
อมผักเลยค่ะ
ผู้ชมเยอะมาก
<laughs> ผักนี่จากสวนนะคะ
ได้กำไรเหรอครับเนี่ย อันนี้50 บาท
เอาให้พออยู่ได้ก็พอ
อ๋อแล้วครับพออยู่ได้แล้วก็
เพราะว่า ค่ะค่ะ
นี่
พออยู่
ท่านผ ผู้ชมนะครับ เยอะมาก50 บาทท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ พร้อมผักเคียง
ค่ะผักสดๆจากสวนเลยค่ะ
นี่ครับ นะผักสดๆนะครับ
โอเค
แล้วของข้าวซอย
ข้าวซอย45บาทค่ะน่องใหญ่ๆเลยค่ะ
อุ้ย ทำไมถูกจัง โอ้ยถูกมากครับท่านผู้ชมครับ
45 บาท
45 45ถูกมากท่านผู้ชมสองคนยังไหวเลยเนาะ นี่สองคนยังทานไม่หมดเลยครับท่านผู้ชมครับเนี่ย เยอะมากครับ45แล้วมีเครื่องเคียงเนาะใส่
ค่ะใช่อันนี้ทานได้ค่ะ
นะครับ มีมะนาวหัวหอมพริก
หอมแดงค่ะ
หอมแดงพริกนี่ตามเองครับท่านผู้ชมเผ็ดแน่ๆผมดูแล้ว แล้วก็ผักกาดดอง
ตำเองผักกาดดอง
นะครับ แล้วก็ยำขนมจีนสำหรับสาวๆครับท่านผู้ชม
อันนี้ยำขนมจีน ค่ะอันนี้45บาทค่ะ
เนี่ยเป็นความคิดสุดแปลกท่านผู้ชมถ้าอยากลดความอ้วนลดอะไรนี่คือมาทานบ่อยๆครับเนี่ยตัวนี้ไม่แพงเลย แล้วก็
อันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยว35บาทค่ะทั้งชุดนี้เลย
จีน เว้ย ทั้งชุดทำให้ถูกนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ ร้านอาหารเหนือของในจังหวัดอ่างทองนะครับท่านผู้ชมครับ มีน้อยมากแทบจะไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชมดูอาหารแล้วก็ถูกด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ดูรายการแวะชิมริมทางอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีเบอร์โทรขึ้นหน้าจอให้ช่วงท้ายรายการนะครับท่านผู้ชมถูกมากนะฮะ35 บาทก็หาทานยากมากนะครับแล้วมาที่ไฮไลท์ของร้านเลยครับ
เซตขันโตอันนี้
ชุด ฮะเซ็ตขันโตก
190บาทค่ะ
190 บาทนะครับ
ทานได้ 1-2ท่านค่ะอิ่มแน่นอนค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับ แวะมาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารู้กันร้านเราตั้งอยู่ตรงไหนครับทีนี้รู้ราคากันหมดแล้วร้านเราตั้งอยู่ตรงไหน
ค่ะตั้งอยู่ถนนเลียบคลองลำท่าแดงหรือว่าจริงๆเขาเรียกว่าซอยสินพลค่ะ
ครับ
ก็เข้ามาจากหน้าปากซอยประมาณ1 กิโลค่ะหรือว่าจะเข้ามาทางสวนน้ำเฉลิมพระเกียรติพอเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านเปี่ยมสุข8ค่ะ
ฮะ ตรงข้ามกับหมู่บ้านเปี่ยมสุข8นะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมมาไม่ถูกดูแผนที่หน้าจอนะครับ ครับแล้วก็อยากให้คุณ อัชราพรได้ฝากถึงท่านผู้ชมที่ดูทางรายการแวะชิมริมทางครับ ให้เชิญชวนมาร้านเราครับ
ค่ะอยากให้แวะมาชิมกันเยอะๆค่ะเป็นคือเราเป็นอาหารเหนือ homemade ที่เราตั้งใจจะทำให้ทุกคนได้ทานไม่ว่าจะเป็นคนเหนือหรือว่าจะเป็นคนภาคกลางก็แวะมาชิมได้ค่ะก็เบอร์โทรร้านนะคะเบอร์โทร
นะเบอร์โทร
0861237557 save เบอร์โทรไว้
ฮะ
mem เบอร์ไว้แล้วมันจะเดี๋ยวมันจะขึ้นไลน์ของทางร้านไลน์มาสั่งโทรมาสั่งได้หรือติดตามFacebook แฟนเพจได้นะคะ
มี
ชื่ออาหารเหนือ by แม่ละเอียดค่ะ
อ๋ออาหารเหนือ by แม่ละเอียดนะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมฟังยังไม่ชัดเดี๋ยวมีขึ้นหน้าจอให้นะครับ ที่น้องเขาพูดมาทั้งหมดอยากให้แม่ฝากถึงท่านผู้ชมด้วย ว่าฝีมือแม่นี่อร่อยละเนี่ย
ก็ลองมาชิมดูเนาะเออถ้าจะว่าอร่อยไป
ฮะ
คนบางคนก็ยังไม่ได้ทานจ้ะต้องมาชิมก่อน
ใช่ต้องมาชิมก่อนนะแม่เนาะ นะ ต้องมาชิมว่าเรามีที่วางเป็นส่วนหนึ่งของเมนูของร้านแม่ละเอียดนะครับลาบเหนือนะครับ ยังมีอีกเยอะแยะแกงอ่อมก็มีเนาะ
แกงอ่อม
มีแกง
แกงอ่อมนะ
แกงแ
อ่อมแกง
ครับ คือแกงอ่อมวันนี้เราเอามาโชว์แค่นี้ก็เต็มโต๊ะแล้วครับท่านผู้
ค
แกงขนุนยำขนุน
ชม แกงขนุน
แกงโฮะ
แกง
แกงโฮะ
ค่ะ
ครับพูดง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ มาร้านนี้อยากทานอาหารเหนือแบบไหนสั่งแม่ครัวได้เป็นกันเองนะครับท่านผู้ชมครับราคาไม่แพงประหยัดถูกกับเหมาะกับเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมที่ดูรายการแวะชิมริมทางแล้วก็ร้านค้าที่ดูทางรายการแวะชิมริมทางอยู่นะครับร้านค้าร้านใดที่อยากให้ทางรายการแวะชิมริมทางนะครับไปถ่ายร้านค้าท่านไปโปรโมทร้านค้าท่านสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 035613999 นะครับหรือเข้าไปที่แฟนเพจ ACTV News นะครับหรือไปดูที่ YouTube Angthong Channel นะครับสำหรับวันนี้ทางรายการแวะชิมริมทางแล้วก็แขกรับเชิญทั้งสองท่านต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแล้วสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย